แบตเตอรี่สว่านไร้สายอุปกรณ์ไร้สายที่อาการเป็นแบบนี้นะครับมีอาการชาร์จผิดปกติพอเสียบสายชาร์จแล้วชาร์จเต็มเร็วมากๆนำไปใช้งานก็จะใช้ได้แค่แป๊บเดียวนะครับหมุนสกรูได้ไม่กี่รอบแบตเตอรี่ก็หมดไฟลองเช็คณจุดนี้ดูก่อนครับบางทีแบตเตอรี่ของเราก็ไม่ได้เสื่อมครับ ขั้นตอนการตรวจเช็คแก้ไขนะครับเราต้องวัดค่าไฟของแบตเตอรี่ในแพ็คนี้ก่อนครับว่ามีไฟแต่ละก้อนที่กี่โวลต์ครับตั้งมัลติมิเตอร์วัดไฟไปที่ย่านวัดไฟ ดี ซี ครับแล้วก็ไล่วัดหาค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ในแพ็คนี้ทุกก้อนเลยครับพอได้ค่าโวลต์แล้วก็ทำการจดบันทึกตัวเลขไว้ครับ ผมวัดไฟออกมาแล้วก็ได้ค่าโวลต์ตามนี้ครับมีสามก้อนนี้ครับโวลต์ใกล้เคียงกันที่สามโวลต์กว่านะครับส่วนก้อนนี้ได้สี่โวลต์กว่าเยอะกว่าเพื่อนๆครับที่ค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ในแพ็คนี้นะครับมีอาการโวลต์ไม่เท่ากันก็เกิดจากสาเหตุอาการแรงดันไฟทิ้งช่วงกันครับอาการโวลต์ทิ้งช่วงกันนะครับก็เป็นธรรมชาติของการใช้งานไฟในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแพ็คแบบนี้ครับพอใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับก็จะเกิดอาการโวลต์คลาดเคลื่อนครับแบตเตอรี่แพ็คนี้ผมก็ใช้มาสองปีแล้วนะครับเข้าปีที่สองครับก็เริ่มมีอาการแบบนี้ครับอาการเสียอาการนี้ครับก็เกิดได้จากหลายปัจจัยครับจะเรื่องคุณภาพของเซลล์แบตแต่ละก้อนนะครับที่มีคุณภาพไม่เท่ากันครับแล้วก็อุณหภูมิความร้อนของแบตเตอรี่ที่อาจจะมีค่าความร้อนของแต่ละก้อนที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงครับแบตสว่านไร้สายอุปกรณ์ไร้สายส่วนใหญ่จะไม่มี Active Balance ไว้คอย balance ไฟแต่ละก้อนให้ไฟมันเท่ากันพอเราใช้งานแบตเตอรี่มานานวันขึ้นก็จะเกิดอาการโวลต์คลาดเคลื่อนแบบนี้ได้ครับที่ผู้ผลิตไม่ติด Active Balance มาก็อาจจะด้วยเหตุผลทางเทคนิคหลายประการนะครับไหนจะเรื่องวิศวกรรมการผลิตแล้วก็การตลาดนะครับถ้าติด Active Balance มาก็จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอีกก้อนแบตก็อาจจะหนาขึ้นแล้วก็การตลาดเราอาจจะซื้อของแพงขึ้นอีกครับแล้วการติด Active Balance ไว้คอย balance ไฟกับแบตสว่านไร้สายก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับถ้า Active Balance ไม่มีระบบตัดการ balance ก็อาจจะส่งผลเสียต่อแบตเตอรี่แบบนี้ครับตัว balance ไฟนะครับถ้าไม่มีตัวตัด balance มันก็จะทำการ balance ไฟตลอดเวลาครับการ balance ไฟมันก็ไม่ได้เอาไฟกลับมาชาร์จเข้าแบตเตอรี่แต่ละก้อนให้ไฟมันเท่ากันนะครับมันจะบายพาสไฟทิ้งผ่าน ไอ ซี ครับเผาไฟทิ้งนะครับแบตเตอรี่ก็จะสูญเสียไฟไปตลอดเวลาถ้าเราเผลอปล่อยทิ้งไว้โดยไม่นำกลับมาชาร์จก้อนแบตเตอรี่ของเราก็อาจจะเสื่อมไปเลยก็ได้ครับอาการเสียที่ชาร์จเต็มเร็วแล้วก็ใช้งานได้แค่แป๊บเดียวของแบตเตอรี่แพ็คนี้นะครับก็เป็นแบบนี้ครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับจะมีตัวควบคุมไฟตัวบริหารจัดการไฟ บี เอ็ม เอส แผงวงจรตัวนี้ครับจะคอยควบคุมแรงดันไฟของแบตเตอรี่แต่ละก้อนให้ใช้ไฟตรงตามข้อกำหนดของการใช้ไฟในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับแบตสว่านไร้สายอุปกรณ์ไร้สายน่าจะกำหนดให้ตัดต่อก้อนที่ประมาณ สองจุดแปด โวลต์ถึง สามจุดศูนย์ โวลต์ครับส่วนการชาร์จก็จะให้ชาร์จเต็มต่อก้อนที่ สี่จุดสอง โวลต์ครับนี่ครับตัว บี เอ็ม เอส นะครับก็จะมีจุดตรวจเช็คแรงดันไฟตรงตำแหน่งต่างๆของขั้วแบตนะครับนี่ครับจะคอยตรวจเช็คควบคุมแรงดันไฟให้ตรงตามข้อกำหนดของการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับก้อนที่ทำให้เกิดปัญหาในการใช้ไฟในแบตเตอรี่แพ็คนี้นะครับชาร์จเต็มเร็วใช้งานได้แค่แป๊บเดียวก็เกิดปัญหาจากก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับก้อนนี้โวลต์น้อยกว่าเพื่อนครับแล้วก็ก้อนนี้โวลต์เยอะกว่าเพื่อนครับก็ชาร์จอีกนิดเดียวก็จะเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์แล้วนะครับนี่ครับมีปัญหาส่งผลทางด้านการชาร์จครับเต็มเร็วครับส่วนก้อนนี้นะครับโวลต์น้อยกว่าครับนำไปใช้งานครับก็จะส่งปัญหาทางด้านการใช้ ครับใช้แค่แป๊บเดียว บี เอ็ม เอส ก็สั่งตัดไฟเลยนะครับเหลืออีกแค่นิดเดียวครับก็จะถึง สองจุดแปด โวลต์หรือว่า สามจุดศูนย์ โวลต์แล้วนะครับ บี เอ็ม เอส มันไม่ได้สนใจนะครับว่าแบตเตอรี่ทุกก้อนยังใช้ไฟไม่ถึงข้อกำหนดแล้วก็ชาร์จไฟเต็มไม่ถึงข้อกำหนดมันจะสั่งตัดก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับที่โวลต์ต่ำสุดมันก็ตัดเลยครับถึงแม้ว่าก้อนอื่นๆโวลต์ยังไม่ต่ำมันก็ไม่ได้สนใจครับมันจะตัดโวลต์ก้อนที่ต่ำกว่าครับหรือว่าทางด้านการชาร์จครับมันก็ไม่ได้สนใจว่าก้อนไหนยังไม่เต็มนะครับมันก็จะสั่งตัดก้อนที่เต็มก่อนเพื่อนเลยครับการแก้ปัญหาอาการนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่ของเราไม่เสื่อมจริงๆครับเราก็สามารถใช้วิธีการนี้ในการทำให้ไฟมันกลับมาใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันได้ครับโดยที่เราไม่ต้องแกะแบตเตอรี่ออกจากแพ็คมาเพื่อ balance ไฟนะครับผมจะใช้วิธีการนี้ครับใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์สำหรับการ test ค่าไฟของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เพื่อทำให้ไฟในแบตเตอรี่แพ็คนี้มันกลับมาเสถียรกลับมาใช้งานได้ปกติครับนี่นะครับตัว test แบตเตอรี่ครับ ซื้อมานะครับจะไม่มีสายไฟสองเส้นนี้ครับผมมาบัดกรีเพิ่มเติมเองนะครับเพื่อจะเอาไปแก้ไขไฟในแบตเตอรี่แพ็คครับการใช้งานนะครับใช้อะแดปเตอร์ชาร์จมือถือที่จ่ายกระแสไฟชาร์จได้ประมาณหนึ่งแอมป์ถึงสองแอมป์ครับหัวชาร์จเป็น Type C นะครับเสียบสายไปที่ช่อง ดี ซี ไฟห้าโวลต์ของตัว test แบตเตอรี่เลยนะครับช่องนี้ครับจอแสดงผลก็จะขึ้นตัวเลขฟังก์ชันต่างๆมานะครับแล้วก็สายไฟฝั่งทางด้านนี้ครับผมก็ใช้แผ่นนิกเกิลนะครับบัดกรีส่วนปลายขั้วบวกขั้วลบนะครับติดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้แม่เหล็กครับผมจะแก้ไขไฟก้อนนี้ก่อนนะครับนี่ครับแล้วก็ดูดไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนนี้เลยครับ การดูดนะครับก็ระมัดระวังเรื่องการช็อตกันหน่อยนะครับถ้าแม่เหล็กมันพับไปโดนขั้วนี้นะครับก็จะเกิดการช็อตทันทีครับลัดวงจรนะครับส่วนฝั่งทางด้านขั้วลบเส้นนี้นะครับก็ดูดไว้ที่ขั้วลบนะครับก้อนนี้วงจรมันถึงกันนะครับถึงมันจะเป็นขั้วบวกก็เป็นการต่ออนุกรมครับวงจรถึงกันดูดที่ก้อนไหนก็ได้นะครับนี่ครับจะแก้ไขไฟก้อนนี้ครับสายไฟสองเส้นนี้ขั้วดูดติดแน่นดีแล้วนะครับเราก็มาตั้งค่าที่ตัว test แบตเตอรี่เลยครับตัว test แบตเตอรี่จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับเลือกโหมดการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆของตัว test แบตเตอรี่ครับการตั้งค่าครับผมจะกดปุ่มนี้ก่อนครับปุ่มนี้จะเลือกโหมดฟังก์ชันสามแถวนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับเรากดไปหนึ่งทีนะครับมันก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ นี่ครับเลื่อนเลือกฟังก์ชันตั้งค่านะครับนะครับ กดไล่เรื่อยๆนะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อให้เราเลือกฟังก์ชันการทำงานครับ แล้วก็มาดูปุ่มที่สองนะครับปุ่มตรงกลางนี้ครับถ้ากดนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ นี่ครับจะเป็นโหมดชาร์จครับสั่งชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กดอีกทีนึงครับก็จะเป็นโหมด discharge ครับสั่งปล่อยไฟออกจากแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กดอีกทีนึงครับก็จะวนกลับมาที่โหมด auto นะครับ แล้วก็ปุ่มที่สามนะครับปุ่มสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นปุ่มสั่งให้ตัว test แบตเตอรี่ทำงานแล้วก็สั่งหยุดทำงานครับผมกดนะครับ นี่นะครับ ตรง stop นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น start charge ครับ เราเลือกโหมด auto ไว้นะครับตัว test แบตเตอรี่มันก็จะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับสั่งชาร์จอัตโนมัติแล้วก็สั่ง discharge อัตโนมัติครับเพื่อเก็บข้อมูลของแบตเตอรี่ที่เราจะ test นะครับโหมดที่ผมจะเลือกใช้ปรับค่าไฟในแบตเตอรี่แพ็คนี้ครับผมจะเลือกโหมดนี้ครับผม stop ก่อนนะครับ เลือกโหมดนี้นะครับ กดปุ่มตรงกลางครับ เพื่อเปลี่ยนค่าโหมดเป็นโหมดชาร์จครับ ชาร์จอย่างเดียวครับ เพื่อชาร์จไฟในแบตเตอรี่ในแพ็คนี้ให้เต็มทุกก้อนครับ แล้วก็กดสตาร์ทครับ นี่ครับ จะเป็นการชาร์จไฟแล้วนะครับ มาดูค่าตัวเลขโหมดชาร์จตรงนี้หน่อยนะครับ ตรงนี้จะบอกค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ที่เราทำการชาร์จอยู่นะครับ แถวที่หนึ่งครับ แล้วก็แถวที่สองครับ เป็นค่า แอมป์ที่ตัว test แบตเตอรี่ทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ แล้วก็แถวที่สามครับ ค่าวัตต์ที่ตัวชาร์จแบตเตอรี่ทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ แล้วก็แถวนี้นะครับมิลลิแอมป์ครับ จะบอกค่ามิลลิแอมป์ที่ตัวชาร์จแบตเตอรี่ทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ แล้วก็แถวที่ห้าจะเป็นค่ามิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงที่ชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แถวนี้ครับค่า เอ็ม อาร์ เป็นค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าตัวเลขตรงนี้นะครับค่า เอ็ม อาร์ น้อยนะครับ แสดงว่าค่าความจุของแบตเตอรี่เราดีครับ แต่ตอนนี้มันไม่เที่ยงตรงแล้วนะครับ เพราะมันมีค่าความต้านทานของสายไฟไปฝังอยู่ครับ ถ้าอยากได้ค่าความต้านทานที่เที่ยงตรงแม่นยำก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาวัดที่รางนี้ครับ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้นะครับเป็นค่าเวลาที่เราทำการ test ไฟชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเก็บข้อมูลไว้ที่หน้าจอแบบนี้เลยครับ ช่องนี้ที่ผมใส่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เข้าไปก็จะเป็นช่อง power supply แบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟสำหรับ backup ข้อมูลครับ ป้องกันการชักอะแดปเตอร์ออกจากปลั๊กครับ หรือว่าป้องกันตอนที่เรากำลัง test ไฟเกิดดับครับ ข้อมูลเราก็จะไม่ลบนะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่ก้อนนี้ครับ พอเราเสียบปลั๊กอะแดปเตอร์เข้าไปใหม่นะครับ มันก็จะเริ่มเก็บข้อมูลจากข้อมูลเดิมครับ ไม่ต้องเริ่มกระบวนการตัวเลขใหม่นะครับ จบการชาร์จแล้วครับ ตรง start end นะครับ ก็หยุดการชาร์จแล้วครับ ตัวเลขก็ขึ้นมาตามนี้เลยครับจำนวนมิลลิแอมที่ชาร์จกลับเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ครับ ค่ามิลลิวัตต์ครับ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ มิลลิวัตต์ต่อชั่วโมงครับ ค่าโวลต์ของแบตเตอรี่ก็ชาร์จได้ สี่จุดหนึ่ง โวลต์กว่าๆนะครับ ตอนชาร์จเต็มก็ชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์กว่าๆนะครับ แต่พอเราหยุดชาร์จแรงดันไฟมันก็จะตกลงนิดหน่อยครับ เหลือประมาณ สี่จุดหนึ่ง โวลต์กว่าๆครับ เราก็ใช้งานแบตเตอรี่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ค่าโวลต์มันก็อาจจะไม่ถึง สี่จุดสอง โวลต์ครับ ได้ สี่จุดหนึ่ง โวลต์กว่าๆครับ ชาร์จก้อนต่อไปเลยนะครับ ไล่ชาร์จให้เต็มที่ สี่ โวลต์กว่าทุกก้อนเลยครับ พอเราต่อขั้วก้อนใหม่นะครับ เราก็จะกดรีเซ็ตเพื่อให้ค่าของเดิมก้อนที่เรา test ไปก้อนที่แล้วครับ ให้ค่ามันเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ครับ ปุ่มแรกครับ กดค้างไว้เลยครับ นี่ครับ จอมันจะดับไปครับ เป็นการรีเซ็ตค่าใหม่ครับ แล้วก็กดให้มันติดขึ้นมาครับ ค้างไว้ครับ ก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ ข้อมูลตัวเลขครับ แล้วก็โวลต์ของก้อนใหม่นะครับ ก็จะขึ้นมาครับ ผมก็ได้ไล่ทำการชาร์จจนมันจะเต็มหมดแล้วนะครับ เรากดไปที่ชาร์จครับ แล้วก็กดตกลงครับให้มันชาร์จไปครับ เต็มทุกก้อนแล้วนะครับ ได้โวลต์ที่ สี่ โวลต์กว่าครับ ลองวัดค่าไฟดูอีกรอบนึงครับ ว่ามีโวลต์ก้อนใดก้อนหนึ่งมันแตกต่างจากเพื่อนหรือเปล่าครับ หลังจากที่เราชาร์จเต็มที่ สี่ โวลต์กว่าแล้วครับ ถ้าโวลต์ก้อนใดก้อนหนึ่งมันตกลงไปเยอะก็อาจจะสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าก้อนนั้นมันอาจจะเสื่อมแล้วครับ ค่าโวลต์ที่ได้หลังจากการไล่ชาร์จจนเต็มทุกก้อนแล้วนะครับ ก็จะได้ค่าโวลต์ที่ สี่ โวลต์กว่าทุกก้อนเลยครับ แบบนี้เราก็ใช้ไฟในแบตเตอรี่ได้แบบเสถียรแล้วครับ อาการชาร์จเต็มเร็วใช้งานได้แค่แป๊บเดียวก็จะหายแล้วครับ มีก้อนนี้นะครับจากด้านบนมาก้อนที่สองนะครับจะมีโวลต์จำนวนมิลลิโวลต์ตัวเลขด้านหลังน้อยกว่าเพื่อนนะครับสี่โวลต์กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมิลลิโวลต์นะครับตัวเลขมิลลิโวลต์ด้านหลังนะครับก็ไม่ค่อยมีผลต่อการใช้งานเท่าไหร่นะครับมีผลแค่นิดเดียวครับโวลต์หลักก็คือสี่โวลต์กว่านะครับถ้าทุกก้อนยังอยู่ในสี่โวลต์กว่าเท่ากันก็ยังถือว่าใช้งานได้ครับแต่ถ้าก้อนใดก้อนหนึ่งนะครับมันตกไปที่สามโวลต์กว่าหรือว่าสามโวลต์นะครับแสดงว่าก้อนนั้นมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วครับเราอาจจะต้องหาแบตเตอรี่ใหม่มาเปลี่ยนแทนก้อนนั้นครับลองเสียบอะแดปเตอร์ของเขาดูนะครับว่าจะอัดไฟเข้าไปในแบตได้อีกไหมครับ ไม่เข้าแล้วนะครับเต็มแล้วนะครับผมจะลองดึงโหลดสักประมาณสองนาทีนะครับเพื่อดูว่าแต่ละก้อนแต่ละเซลล์เราดึงกระแสใช้งานแล้วโวลต์มันจะเกิดอาการคลาดเคลื่อนกันหรือเปล่าครับว่าโวลต์ของแต่ละก้อนนะครับแรงดันไฟมันจะลดลงเท่ากันไหมครับก่อนที่เราจะประกอบเข้าเคสแบตครับก็ใช้วิธีการนี้ลองดูก่อนครับเผื่อมันเสื่อมจริงๆนะครับเราจะได้เปลี่ยนก้อนใหม่เลยครับ ได้แล้วนะครับสองนาทีกว่าครับตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับวัดไฟก็ยังได้สี่โวลต์กว่าทุกก้อนเลยครับยังไม่มีก้อนใดก้อนหนึ่งโวลต์ผิดเพี้ยนจากเพื่อนครับแบตเตอรี่ชุดนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับค่าโวลต์ค่าความต้านทานภายในค่าความจุถือว่าใช้ได้นะครับแบบนี้การใช้ไฟในแบตเตอรี่ก็จะเกิดความเสถียรครับอาการชาร์จเต็มเร็วใช้งานได้แค่แป๊บเดียวก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้มันเกิดอาการแบบนี้ก็ได้ครับเราใช้งานสักระยะหนึ่งนะครับหกเดือนแปดเดือนเก้าเดือนหนึ่งปีเราก็สามารถที่จะแกะออกมาเช็คค่าไฟของแบตแต่ละก้อนได้เลยนะครับถ้ามันมีอาการโวลต์ทิ้งช่วงกันนะครับเราก็สามารถที่จะทำการชาร์จ balance เพื่อให้แบตแต่ละก้อนมันมีค่าไฟที่เท่ากันเราก็จะใช้งานไฟในแบตเตอรี่ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อุปกรณ์ test แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันก็มีฟังก์ชันการตั้งค่าได้อีกหลายแบบครับเดี๋ยวผมทำคลิปการตั้งค่าแบบละเอียดจบก็จะอัพลงช่องให้ดูอีกครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ